ถ้าไม่อยากเจ็บซ้ำๆ อย่าปล่อยให้ใจลอยไปกับคำหวาน จนลืมมองความจริง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สัจจะคือธรรมที่ยั่งยืน คำพูดที่สวยหรูแต่ไร้การกระทำจริง ก็เหมือนลมที่พัดผ่าน หลวงปู่มั่นเคยกล่าวว่า คำพูดดีแต่ใจไม่จริง ก็เหมือนดอกไม้ที่ไร้กลิ่น ธรรมะนี้เตือนให้เราพิจารณาคนด้วยปัญญา ไม่ใช่เพียงอารมณ์ ในทางจิตวิทยา สมองมักจะถูกกระตุ้นด้วยโดพามีน เมื่อได้ยินคำชมหรือคำหวาน ทำให้เกิดความรู้สึกดีและอยากเข้าใกล้ แต่สารนี้ก็ทำให้เราขาดการยั้งคิด และมองข้ามสัญญาณอันตรายไปได้ สิ่งที่ทำได้คือ ฝึกสติให้รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง เวลาใครพูดอะไรหวานๆ ให้ลองหยุดคิดสักนิดว่า จริงหรือไม่ เขามีเจตนาอะไร แล้วใจจะไม่หลงไปตามลมปาก ติดตามธรรมะและข้อคิดดีๆ ได้ที่ช่องลิงเฝ้าวัดนโยม